เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันในเกม Night Crow กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรามากันแบบแป๊บเดียวนะคลิปแม่งโคตรสั้นเพราะด้วยความที่คอนเทนต์ในคลิปนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรยากเย็นนะครับก็คือเนื้อหามันน้อยนั่นแหละฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็อาจจะสั้นสักหน่อยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันเนี่ยผมก็ได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับก็คือไอ้เจ้าตั๋วฟรีที่ว่าเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันซ่อนอยู่ตามแผนที่แต่มันไม่ได้ซ่อนเป็นตั๋วแบบเป็นใบๆให้เราเห็นนะโดยเริ่มต้นเลยเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับเปิดไอ้เจ้าสามขีดด้านบนขวามือขึ้นมาก่อนนี่แบบนี้เสร็จแล้วก็ไปที่ความสำเร็จนะครับจิ้มโผล่เข้ามาหน้านี้เลยแล้วก็ให้เราเนี่ยกดมาที่คำว่าผจญภัยนะครับด้านล่างสุดขวามือตัวนี้เลยนะกดปึ๋งเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆท่านผู้ชมอ่าเลื่อนลงมาหน่อยนะครับจะเจอกับไอ้เจ้าตั๋วม่วงๆพวกนี้เลยนี่โอ้โหตั๋วสุ่มกาชาฟรีแล้วบอกเลยว่าโคตรเยอะโอ้โหดูซะก่อนโอ้โหกี่ใบวะเนี่ยบานไปหมดเลยโดยแต่ละใบเนี่ยพอเราอ่าน quest ดูดีๆแล้วนะครับเขาบอกว่าให้เราตามหาอีกาที่อยู่บนหอสังเกตการนะแต่ละอันเนี่ยตามหาอีกาทุก quest เลยท่านผู้ชมเรียกได้ว่าไอ้เจ้าตั๋วฟรีทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการตามหาอีกาที่ซ่อนอยู่ในแผนที่นะครับแล้วก็เป็นอีกาตัวใหญ่ด้วยนะซึ่งแน่นอนนะครับวิธีการเนี่ยก็คือง่ายๆเลยเราวิ่งหาอีกาเจอเสร็จปุ๊บเราวิ่งเข้าไปชนมันเลยนะแค่นี้เราก็เข้ามากดรับของได้แล้วนะครับโดยเจ้า quest พวกนี้บอกไว้ก่อนว่าเราไม่ต้องไปรับ quest หรือว่าไปยืนยันอะไรกับ เอ็น พี ซี ที่ไหนเลยนะแค่วิ่งไปเจออีกาเนี่ยเราก็สามารถได้ของแล้วนั่นเองนะครับทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าอีกาเนี่ยมันจะซ่อนอยู่บนหลังคาบ้านมั่งหอคอยบ้างนะครับซึ่งความยากของมันเนี่ยก็คือเวลาเราอยู่บนพื้น map ทั่วไปอ่ะเราจะไม่สามารถขึ้นไปหาอีกาได้เลยนะแต่วิธีเดียวนะครับที่เราจะสามารถไปหาอีกาได้เนี่ยก็คือขึ้นมาบนแท่นบินแบบนี้เลยเห็นไหมเป็นบอลลูนนะซึ่งไอ้เจ้าบอลลูนพวกนี้มันจะอยู่ทั่ว map เลยท่านผู้ชมนุ่นเห็นไหมตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีโอ้โหมองไกลๆนี่เห็นบอลลูนลอยทั่วเลยและวิธีง่ายๆนะครับก็คือให้เรากด M เข้ามาแบบนี้นี่เห็นไหมมันจะมีจุดบอลลูนอยู่นี่เป็นขาวๆใน map เลยนะลานบินโคโมนะครับหรือว่าเลื่อนมาหน่อยมีตรงไหนที่เป็นลานบินอีกนะครับแบบนี้ก็ให้เราเนี่ยจิ้มไปนะครับเสร็จแล้วก็กดนี่ teleport ไปได้เลยนะโดยการเอ่อ warp แต่ละทีเนี่ยมันจะเสียค่า warp อยู่ไม่กี่พันหรอกอ่ะทีนี้สมมุติว่าเรา warp มาที่บนบอลลูนแล้วแบบนี้นะครับสิ่งต่อมาที่เราต้องทำเนี่ยก็คือวิ่งไปรอบๆอย่าเพิ่งโดดลงไปนะวิ่งมารอบๆก่อนแอบมองซูมแป๊บหนึ่งแล้วก็มองก่อนมีอีกาเปล่ามันจะอยู่บนยอดพวกเอ่อที่สูงๆอะเนาะบาง map เนี่ยอาจจะเป็นหอคอยบ้างนะครับหรือว่าบาง map เนี่ยอาจจะเป็นยอดปราสาทบ้างเราก็ต้องวิ่งวิ่งดูดูหน่อยแต่มันจะอยู่ไม่ไกลมากก็คือบินหน้านั่นไงเจอแล้วท่านผู้ชมหนึ่งตัวเกาะอยู่นู่นเลยเอาเป็นว่าโดดเลยก็แล้วกันนะครับโดยวิธีบินเนี่ยก็ง่ายๆนะครับนี่กระโดดฟึบแล้วก็บินไปซะเสร็จแล้วตอนกดลงเนี่ยต้องกด F นะอย่าลืมเล็งให้ดีเอาแม่นๆหน่อยอ่าใกล้ถึงใกล้ถึงใกล้ถึงกดลงกดปึ๋ง เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วก็ผ่าน quest นะครับ แค่วิ่งเข้ามาใกล้อีกาแบบนี้ก็ผ่านแล้วง่ายๆ กดดูสีชึบเข้ามาแบบนี้ นั่นไงท่านผู้ชมได้มาแล้วหนึ่งใบครับผม โอ้โหบอกเลยว่าอะไรมันจะง่ายขนาดนี้วะเนี่ย อ่ะไหนๆก็ได้มาแล้วนะ ขออนุญาตเปิดเลยก็แล้วกันนะครับ นี่กดข้ามไปซิดูดิว่าเราจะได้ของ โอ้โหกูไม่ต้องลุ้นอะไรเลยวะ มาทีนี้เดี๋ยวเราจะไปหาตัวอื่นกันต่อนะครับ อย่างที่บอกว่าวิธีการเนี่ยมันก็ง่ายๆนะ กด M ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เลื่อนแผนที่ไปตรงไหนตรงไหนมีบอลลูนอีกเรากดไปเลย teleport ปึ๋งปึ๋งโอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเหมือนเราจะเจออีกตัวแล้วนะแต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวนะตัวนี้ตัวนี้มันอยู่ใกล้เกินมันจะถึงไหมเดี๋ยวนะต้องเล็งโอ้โหเล็งยากด้วยอยู่ซะสูงเชียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอขอลงขอลงมันซะเลยขอลงมันซะเลยขอลงมันซะโอ้โหเวรกรรมกู เอาเป็นว่านะครับโดยสรุปเลยเนี่ยอีกามันก็จะอยู่บนที่สูงเนี่ยแหละตามหลังคาบ้านบ้างบนหอคอยบ้างยอดปราสาทร้างบ้างนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปบนบอลลูนนะครับหรือคือจุดบินตามแมปเนี่ยแหละแล้วลองหมุนๆหาดูนะอันไหนที่คิดว่าน่าจะมีเนี่ยลองบินเข้าไปดูก่อนใกล้ๆได้เลยไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วและบอกเลยนะว่าตั๋วสุ่มของฟรีแบบนี้เนี่ยมีกระจายอยู่ทุกแผนที่เลยด้วย เอาละครับท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างกับวิธีการหาตั๋วสุ่มกาชาฟรีๆที่ซ่อนอยู่ตามแผนที่นะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม